วันนี้เราก็จะกลับแล้วก็จะมาเด็ด มะม่วงผลผลิตที่เราปลูกเอาไว้ประมาณ
เป็นแห้งกินน้ำเถอะ
5 ปีที่แล้ว ลองเข้ามาดูในสวนกัน มีแอปเปิลด้วยแอปเปิล ไต้หวัน ดูแอปเปิลไต้หวัน เป็นต้นเลย นี่เป็น ขนุนไทยเดิม นี่ก็จะเป็นสะท้อน ลูกสะท้อน นี่ก็จะเป็นเขียวเสวย นี่ก็จะเป็นต้น มหาชนก อันนี้ก็จะเป็นเขียวใหญ่
เขาใหญ่
เขียวใหญ่ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ ดูนี่ครับ
ข้างบนเอาไม่ได้
ดูนี่ <laughs> เกือบ เท่าใบหน้าเลย
ไอ้นี่เขียวใหญ่ใช่ป่ะ
ใหญ่จริงๆใหญ่จริง
ลูกมันใหญ่
นู่นเหลือง
ๆอ๋อค่ะเหลืองเหลืองปล่อยเหมือนกันเราเอื้อมไม่ถึงอย่าไปเด็ดเด็ดข้างล่างเอาเด็ดที่เรามันถึง
นู่นแม่ก็สวย
เด็ดข้างล่างเด็ดข้างล่างอย่าไปเด็ดข้างบน เด็ดไม่ถึงอย่าไปเด็ด ใช้ตะกร้อเด็ดเอา ต้นขนุน
เอาไหมอะแม่ เนี่ย
ม่วงอะไร
แล้วนี่มะม่วงอะไรเนี่ย
แล้วเนี่ยเอาไหม
เอาค่ะหยิบมาเลยสีเหลืองๆหยิบมาเลย
เอานี้
เก็บเอาไว้ค่ะ
เอาอันนี้เปล่า
ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก
อ๋อโชคอนันต์โชคอนันต์เอาครับเอาครับโอ้โห
ว่า
เอาแล้วเดินไปเก็บนู้นด้วยนะ <laughs> เอาเดิน
ไม่